สิเก็บบักพริกพี่น้องเก็บบักพริกก่อนจักสุกจักดิบก็สิเก็บอันนี้หนาวแน่นะพี่น้องเก็บบักพริกก่อนเห็นว่าบักพริกสุกก็มีพริกดิบก็มีมันเริ่มหนาวแล้วนี่เก็บเก็บทั้งสุกทั้งดิบทั้งอ่อนทั้งแก่เก็บเขาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เอาพี่น้องเสียดายมันสิเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนตั้งกล่องก่อนเก็บบักพริกนำกันพี่น้องเบิ่งดูทั้งแก่ทั้งอ่อนก็สิเก็บเขาไว้เก็บไปตำอันบักพริกมันเริ่มหนาวมาแล้วกกในแคมบ้านนี่มันสิบ่ยังได้กินอยู่แต่กกอยู่นอกพุ่นติล่ะหลายหลายยังบ่ได้ไปเก็บตอนเพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวเก็บเพราะว่าก็อยากเก็บมันมีเวียกก็เก็บไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูมันสุกนะก็เป็นตาเก็บไว้นั่นจ้ะว่าเฒ่าแดนไปเฮ็ดหยัง
อืม
ปิ้งเหรอ
หนาว
เก็บบักพริกโอ้จะบ่หนาวบ่จะใส่เสื้อกันหนาวแม่
เจ๊ก็เลยบอก ฮ้อนแหละฮ้อนแหละ
โอ้ยร้อนพอได้หนาวอยู่ต้มบัดไปวีอยู่พี่น้อง
นั้นมีใส่วัน
ฮะ
จะเข้าใส่นั้นจะใส่มันจะ
เจ้าไปเอาดินออกเด้พ่อเฒ่า
โอ้เราเมียน
ใส่ดินนำนะมันก็มีดินอยู่นั่น
มันจะเกิดแมงอ่ะเนาะตัดเนาะคนเดินกินเนาะตัดลงเนาะ
บีเกนก่อนตัดแต่ดูดีจังเลยล่ะบีเกนจังตัดต้นกระถินมันยาวตัดเดี๋ยวนี้เขายังบ่ทันได้กินตำบักหุ่ง <laughs> ถ้าได้กินตำบักหุ่งยังวะสิไปเก็บบักพริกก็ถ่ายคลิปแล้วนี่
ถ่ายคลิปวะ
เออ
วันนั้นก็ตาม
โอ้ยไปบ้านฉันนี่เนาะพ่อเฒ่า
มันยากมันนอกก็ห่วยกินไว้แล้วผมแม่นเนาะ
มังคะเอาอยู่บ่พี่น้อง มันหลายหลายก็บ่อยากเอา เอาไปกินเนี่ยไปเป็นอิ่มเลยทั้งตู้หนึ่งก็อิ่มนะ ถิ่มทุ่มไปบักหลายๆพุ่น มันเป็นน้อยๆนะพี่น้องนะ เรื่องทางกันมันก็เกิดได้นี่ก็บ่แม่นง่ายอยู่แล้วนี่แหละในมันตกลง คือสิแล้วนี่ เอ้อไหนมัน บ่ได้เก็บเอานี่มันก็ตกลงปีหน้าก็ว่านี่ เกิดอยู่นี่แหละก็อย่ามัน ไปให้มันเกิด ตั้งได้หน่วยถิ่มลงนี่ก็ได้ เก็บบักพริกก็ เอาบ่บังหะนี่
ฮะ
บังหะจะจะเอาบ่
โอ้ยบ่เอาแล้วติดไปให้หมู่ก็ได้
มีหลายได้อปะเฒ่า
ฮะ
มีหลายอยู่
ขายปิดเลยขายก็ได้คนเลย
ขายผู้ใด
อ้าวใครจะซื้อก็ซื้อแล้วขายปิดเลยขายเล่
<laughs>
<laughs> แม่นบ่พ่อแม่นบ่
บ่อันนั้นสิป้าไว้อัน
ขายเล่ขายเล่
วันที่สิบหกก่อน เก็บไปหานางเฮือนนางนั่นน่ะ ผูกแขนเขา เอาไปเก็บไปผูกแขนเฮือนน้องสาว ป้าไปกัน ไปหาเก็บบักเพชรเด้อพี่น้อง
ยามนี้ก็โอ้ย
มาตากแดดจักบาทก่อน มาได้พ่อเฒ่า เจ้าหนาววะเจ้าบ่ฮ้อนวะ เจ้าหนาวหรือเจ้าฮ้อนวะ บักพริกข่อยบักหลายๆนี่สิถิ่มจังได๋ล่ะพี่น้อง เบิ่งดูแหน่ เก็บก่อน เอาไว้ ไปขายก็บ่ได้ขายก็เอาไว้ตู้เย็นเก็บไว้กินเด้อ ตำ นั่นนั่นแหละพี่น้อง หมากสุกหมากดิบ เทิงสุกเทิงดิบก็เก็บเบิดนี่แหละ มันยังมีดอกอยู่พี่น้อง ที่ลกถิ่มกันดอกยังได้หลาย คันว่าสนุบ่ตกคือปีนั้นก็ยังได้กินจนฮอด ปีใหม่พู้นได้ แต่สนุบ่ตกนี่ก็เป็นดอกเป็นหมากตลอด มันมีปีหนึ่งที่ว่าอั่นหมาก เป็นอันบักพริกที่บ่ได้ดกเลยต้นนี่ ปลูกตลอดเลย เก็บไป ไว้ก่อน ถ้าบ่เก็บก็เสียดายมันมันหลาย ถิ่มไว้นี่นี่ก็ได้ เก็บไปไว้ในเรือนก่อนเดี๋ยวมันหนาว หน่วยมันก็เผ็ดได้นี่นะยังสิเผ็ดเผ็ดบ่บ่บ่พริกน้ำหมอเผ็ดบ่มีงาบ่มีใบมีแต่หมาก <laughs> นะพี่น้องเริ่มหนาวเริ่มลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นว่าร้อนบ่ได้หนาวอยู่มันลมอ่อยๆใบไม้ตกใบไม้ตกแล้วมันก็เป็นฝนเป็นอันนั้นน่ะฝนก็ตก ตกอ่อยใบไม้ตก
กลางอุ้งกลางอย่างเงี้ยครับ
มันยังสิมีฝนอยู่ได้พ่อเฒ่าฝนยังสิลงอยู่ได้เฮ้ยฝนยังสิตกอยู่ได้บ่แม่นว่าบ่มีฝนนะนี่ฝนฝนฝนบ่แม่นฝนสิตกอยู่บักพริกอันนี้น้อยๆก็เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเป็นว่าน้อยๆจังซี้นะเผ็ดขนาดมาตรการน่ะก็บ่ได้เฮ็ดหยังหาเก็บสวนนะบัดนี้นะเก็บตกในสวนนะบัดนี้หมากไม้หมากตอกได้เก็บเก็บพอได้กิน
เวลาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเลยประหยัดเวลาเฮ็ดบ่ได้
อ่าเวลาน้อยก็เก็บน้อยบ่เป็นหยังเก็บได้ส่ำใดก็เอาบ่แม่นว่าสิได้แล้ววันเดียวดอกบ่แล้วก็อย่าเก็บไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเก็บให้แล้ววันเดียวบ่แล้วดอกเก็บวันเดียวเราบ่มีเวลาน้อยก็ได้บ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะบักพริกก็ปลูกตอนนี้ก็กินบ่เบิดไปขายปีนี้ก็บ่ได้ขายรวมหลายพายมาได้ประมาณร้อยสองร้อยน่ะเบิ่งเด้อพี่น้องใส่เบิ่งพริกน้อยๆนี่นะเห็นว่าบ่มีใบนี่เบิ่งหน่วยนะเบิ่งดูพี่น้องบ่มีใบอันหน่วยหลายๆเลยน่ะมันแก่ได้จังซี่น่ะบ่แม่นว่าแก่ได้นี่เผ็ดนี่หน่วยน้อยๆเผ็ด ไปหาเก็บต้นละลายก่อน ต้นน้อยบ่พาเก็บ มันสุกจังซี่แหละ เห็นบ่พี่น้องมันก็มีหมากเก็บอยู่ เก็บมันก็เสียดายแล้วแดงหุ่งอยู่ เฒ่าเอ้ยเจ้าปีกหยังใบนั่น ไฟไหม้เฮือนเด้อ มันปิ้งเป็ดปิ้งไก่อยู่ในพุ่น ระวังไฟมันลุกปุบๆขึ้นเด้อ อื้อ หนาวได้ใส่หมวกวอร์มแล้วนะพี่น้อง